วันอังคารที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2567 คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอุดรธานี ร่วมกิจกรรมรับมอบฟิลเตอร์เค้กจำนวน 10 ตัน จากบริษัทน้ำตาลเกษตรผลจำกัด เพื่อมอบให้แก่กลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer อุดรธานี ณ บริษัทน้ำตาลเกษตรผลจำกัด อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เพื่อเป็นการส่งเสริมการเพาะปลูกพืชแบบอินทรีย์ และลดการใช้สารเคมี เนื่องจาก Filter Cake สามารถนำมาใช้ปรับปรุงคุณภาพดิน ในการเพิ่มปริมาณอินทรียวัตถุในดิน ช่วยให้พืชดูดซึมธาตุอาหารได้ดีขึ้น เพิ่มผลผลิตที่มีคุณภาพ และลดต้นทุนการผลิต ซึ่งอาจส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้น ในการนี้ คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอุดรธานี ได้รับเกียรติจากนายสุรศักดิ์ อักษรกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธี ในกิจกรรมรับมอบ Filter Cake ดังกล่าว